เลี้ยวไปหาพี่ทวีบ้างครับ พี่ทวีครับ กรณีที่ชาวบ้านต้องตายคาบ้านบ้างตายกันเกลื่อนข้างถนนบ้างอะไรต่อมีอะไรเนี่ย มันมันสะท้อนถึงความล้มเหลวของข้าราชการระบบราชการยังไงไหมฮะ
ผมคิดว่าข้าราชการนอกจาก กระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ครับ
ความจริง มันมีหลายหน่วยงานที่ต้องเข้ามา ช่วยเหลือในวิกฤตโควิดครั้งนี้นะฮะ
อืม ครับ
คือนี้ปัญหาเนี่ยมันมีหลายหลายมิติ
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎระเบียบที่ล้าสมัยอย่างที่คุณสุปันพูดไป
อืม อือฮึ
นะฮะเรื่องของระบบการทำงานของราชการที่ยัง มีทัศนะการทำงานแบบ เก่าๆนะฮะ
อืม
ระบบการทำงานแบบสมัยยุคอนาล็อกอะ แต่ขณะที่นี่เป็นทุกอย่างนี้เป็นยุคดิจิตอลแล้วแต่ยังไม่มีการปรับกระบวนการทำงาน
อือฮึ ครับ
แล้วก็ศักยภาพของราชการมันมีปัญหาที่มันซ้อนกัน
อืม
สองสาม มิติด้วยกัน
ครับอืม
คราวนี้เนื่องจากคุณสุชัยคุณสุปันสังเกตไหมครับว่า รัฐประหารแต่ละครั้งเนี่ย
อือฮึ
รัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารก็มักจะต้องพึ่งพาแล้วราชการ
อา ใช่
เพราะว่าไม่มีพรรคพวกมีต่างๆแล้วตัวเองก็ส่วนใหญ่ก็มาจากระบบราชการนะฮะ
ใช่ข้าราชการประจำเนี่ย ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีหรืออะไรต่างๆเนี่ยมาจากราชการวิธีคิดต่างๆก็เป็นแบบราชการ
อืม ครับ ครับ
เอ่อแล้วคราวนี้โควิดเนี่ยมันก็ไม่ใช่หน่วยงานเดียวต้องรับผิดชอบ
อืม
เรามักจะถามกันตลอดว่ากระทรวงพัฒนาสังคมไปอยู่ไหน อันนี้ไม่ใช่หมายถึงรัฐมนตรีอย่างเดียวหมายถึงข้าราชการด้วย
อือฮึ อืม
นะฮะ ที่ปล่อยให้คนไปตายในบ้านเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
มันไม่ใช่เรื่องของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเดียวแล้วนะฮะ
ครับ
ครับคือมันมีปัญหาเนี่ยซึ่งมันมันโอ้ผมว่าเป็นเรื่องใหญ่อย่างเรื่องระเบียบล้าสมัยเนี่ย วันนี้ผมฟังคลิปของ
อืม
นักธุรกิจท่านหนึ่งท่านเล่าให้ฟังบอกว่า
ครับ
ไอ้ความล้าสมัยของกฎหมายบ้านเราเนี่ย คุณเชื่อไหมครับว่า
อืม
โรงแรมเนี่ยกำหนดเลยครับว่าในกฎหมายเอเอเอพรบโรงแรมเนี่ย
ครับ
บอกว่าทุกห้องต้องมีกระโถนนะ
อา อ้าว ยัง ยังไม่เลิกไปอีกเหรอ
เออ
กฎหมายฉบับเนี้ย
ยังไม่เลิกไว้ผมฟังผมฟังผู้ใหญ่วงการธุรกิจท่านพูดเป็นเป็นใน YouTube อ่ะ
อะฮะ
ก็ท่านก็ยกอย่างนี้คือความล้าสมัยของกฎหมาย
อืม
หรืออย่างกรณีของแรงงานต่างด้าวเนี่ยนะฮะ ต้องต่อวีซ่าทุกสามเดือน
ครับ
นะฮะ อ่ามันมันเป็นเรื่องที่บอกว่าไม่ควรจะเกิดขึ้นแล้วนะฮะ ไอ้กฎหมายที่ล้าสมัยอย่างนี้ที่ไม่ยอมแก้ผมก็อยากจะตอบคำถามคุณสุปันว่า
เออ
เป็นเพราะทุกเรื่องเนี่ยฮะมันต้องใช้ดุลพินิจของราชการ
อือฮึ
นะฮะ ถ้าใช้ดุลพินิจก็หมายความว่าอะไรฮะหมายความว่ามันมีการให้มีใช้อำนาจนะ ในการเลือกที่จะให้หรือไม่ให้
อืม
ถ้าอยากจะได้ก็ให้มา ก็คือระบบใต้โต๊ะหรือบนโต๊ะแล้วแต่
ครับ
ในการพวกนี้นะฮะ
อา
ถ้าแก้กฎหมายบอกให้ทุกอย่างมันคล่องตัวเนี่ย นะฮะ ข้าราชการก็เสียผลประโยชน์สิครับ
อือฮึ
ไอ้กฎหมายทำให้ยุ่งยากไว้ก็เพราะว่าให้ต้องใช้ดุลพินิจ
อือฮึ
นะนี่คือปัญหาหนึ่งของของบ้านเรา
อืม
คือ วิกฤตที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่า มันเป็นเข้าตำราที่เขาบอกว่าน้ำลดตอผุด
ครับ
นะคือเมื่อก่อนเราอาจจะไม่ค่อยเห็นถึงปัญหาของระเบียบราชการที่มาล้าสมัยเท่าไหร่แต่ว่า พอครั้งนี้นะครับแล้วยิ่ง
อืม
เมื่อสักสองอาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ถึงสองอาทิตย์นะครับ ผู้ว่าสมุทรสาครผู้ว่าปู
ครับ
ซึ่งเป็นคนของมหาดไทยที่อยู่ในดงของกฎหมายที่ล้าสมัยอยู่แล้วเนี่ยนะ
อา
ท่านยังออกมาบ่นเลยในการทำศูนย์พักคอยแล้วก็มีปัญหาต่างๆมากมาย
ครับ
ถึงขนาดบอกว่าถ้าหากกฎ ถ้าหากว่าระเบียบมันสำคัญกว่าชีวิตก็ให้มันรู้ไป
อืม
คือแค่คนระดับผู้ว่าสมุทรสาครพูดอย่างนั้นเนี่ยผมคิดว่า
ใช่
มันคงท่านคงเหลืออดนะว่าเอ๊ะกฎหมายบ้านเรานี่มันล้าสมัยมาก
อืม อา
คุณศักดิ์ชัยคุณสุปันจำได้ไหมฮะกรณีของ องค์กรปกครองท้องถิ่นที่บอกว่า อยากจะ เอางบประมาณของท้องถิ่นมาช่วยรัฐบาลซื้อวัคซีนไปฉีดคนท้องถิ่น
อามาซื้อวัคซีน อะฮะ ครับ
อ่าซื้อวัคซีนโดยไม่ได้ซื้อเองให้กระทรวงสาธารณสุขซื้อ
อืม ครับ
ปรากฏว่าทำไม่ได้เพราะติดระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างของกระทรวงมหาดไทย
เออ ครับ
นะซึ่งเรื่องนี้ฮะ
อืม
มันแก้ได้ไงถ้าเกิดแก้ได้ป่านนี้ท้องถิ่นก็มีวัคซีนไปฉีดให้กับคนของเขานะฮะ นะ
อา
หรืออย่างเมื่อเร็วนี้ที่เป็นเรื่องที่ฮือฮามากคือเรื่องหมายเลข หนึ่งหกหกแปดที่โทรสายด่วน
อ๋อ อ๋อ
แล้วปรากฏว่าคนที่เป็น
ครับ <chuckles>
ผู้ป่วยใช่ไหมฮะ
เออ
โทรไปแล้วต้องปรากฏว่าต้องจ่ายตังค์
รอสายต้องจ่ายตังค์
นะฮะ
เออ
นะฮะต้องจ่ายตังค์ปรากฏว่า
อะฮะ
เขาบอกว่ามันเป็น หน่วยเป็นหน่วยงานที่กรมการแพทย์ขอไว้ สำหรับกรมการแพทย์อย่างเดียวที่ที่ที่เป็นหน่วยงานของรัฐ
เออ
ได้ใช้ฟรี
ครับ
แต่ประชาชนเนี่ย
เออ
นะต้องจ่ายตังค์ในที่สุดต้องไปขอกสทช.แล้วก็
ครับ
กระทรวงดิจิทัลนะฮะแก้กฎระเบียบ
อืม
นะบอกว่าขออนุโลมให้กับประชาชนทุกคนว่าสามารถใช้เบอร์ฉุกเฉินเหล่านี้ได้ คือคือเรื่องอย่างนี้มันไม่เคยไม่เคยเกิดแล้วคิดว่าครับมันมันเป็น
อืม
โทรยากอยู่แล้วต้องโทรเสียเงินนะฮะ
ครับ
ใช่
ถ้าเราดูข่าวทีวีดูข่าวต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้ยินประชาชนที่ต้องรักษาตัวอยู่ที่บ้านที่บอกว่าโทรไปไม่มีใครรับสาย
อืม
นี่คือปัญหาของระบบราชการเนี่ย นะ
อือฮึ
แล้วก็กฎหมายไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ คือปัญหามันเยอะมากแม้แต่เงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทกู้มาให้ข้าราชการเบิกไปใช้เนี่ย
อืม
นะครับ
อือฮึ
มันมีตัวเลขบอกว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยหนึ่งล้านล้านบาทเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขได้ประมาณห้าหมื่นล้านคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณทั้งหมด
ครับ
อ่าได้แค่ห้าหมื่นล้านแต่ปรากฏว่าเบิกไปจริงแค่สามสิบของห้าหมื่นล้านคือหมื่นกว่าล้านบาทที่เบิกได้
อืม ครับ
ทั้งที่อุปกรณ์ตอนนี้ขาดนะ นะเครื่องเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือในการแพทย์ที่รักษาผู้ป่วยโควิดขาดแคลน
อืม ครับเออ
นะ ต้องไปทำอะไรต้องไปรับบริจาค
ครับ
คือมันทำให้ภาพออกมาเหมือนกับรัฐบาลไม่มีเงินทั้งที่กู้เงินมานะแต่ปรากฏว่ามันไปเจอท่อตันไง
เออ ครับ
นะมันเบิกไม่ได้เพราะมันผิดกฎระเบียบมันมีระเบียบจุ๋มหยิมซับซ้อนมาก
อืม
และคนจะเบิกก็ไม่กล้าเบิกเพราะเบิกไปมีความผิดตัวเองต้องถูกรับโทษ
อะฮะ
คือเรื่องอย่างนี้ต้องถามว่าทำไมท่านนายกรัฐมนตรีปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ครับ
คือไม่ได้มองภาพอย่างนี้ออกมาแล้วก็แก้ให้มันเกิดความคล่องตัว
อืม
ทำไมต้องให้เกิดปัญหาทีมาแก้ทีทีละเปาะแล้วบางทีบางปัญหาเกิดมาก็ยังไม่ได้แก้อย่างเช่นกรณีของวัคซีนอย่างเงี้ย
เออ
นะฮะ
ครับ ใช่
นะฮะซึ่งอย่างคุณศักดิ์ชัยเคยพูดถึงอย่างคุณปังเพิ่งพูดถึงเมื่อกี้ที่บอกว่าต้องวัคซีนต้องผ่านอย.ต้องอะไรต่างๆจะใช้เวลาสองเดือน
เออ
เขาผ่านอย.ของประเทศที่เจริญกว่าเรามาแล้วนะ
อือฮึ
แล้วต้องมาจะผ่านอย.เราอีกอะไรเงี้ยนะฮะ
คือก็กำหนดให้ให้หน่วยงานของ
หรืออย่างบอกว่าวัคซีนต้องซื้อ
อ่า คือกรณีวัคซีนเนี่ยกำหนดให้ ให้หน่วยงานของรัฐ ห้า หน่วยงานเท่านั้นเองที่สามารถที่จะ เอ่อ นำเข้าวัคซีนเข้ามาได้ แล้วก็ หนึ่ง ใน ห้า ก็คือองค์การเภสัชกรรมนะฮะ
ครับ
เอ่อ ทำไมไม่ ไม่ ไม่เปิดให้มันกว้างกว่านั้น อำนวยความสะดวกให้ใครก็ตามที่มีขีดความสามารถจะนำเข้าวัคซีนเพื่อที่จะมาระดมฉีดเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ย
ใช่ใช่
ก็เอาเข้ามาสิ แล้วคุณก็
ครับ
คุมเรื่องของตัวราคา อย่าให้มีการมาขูดเลือดขูดเนื้อเอารัดเอาเปรียบประชาชนจนเกินเหตุเกินการก็ว่าไป ไม่อย่างนั้นเนี่ยกลายเป็นคุณผูกขาดแล้วคุณไม่มีปัญญาที่จะ
ใช่ใช่
ที่จะจัดสรรแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนกันอยู่อย่างเงี้ย คือถึงเวลานัดก็ไม่เป็นนัดไง
แล้ว
ครับ
และอะไรที่ผูกขาดโดยรัฐจะมีปัญหาหมดนะ
อือฮึ
ทั้งในแง่คุณภาพในแง่ของความความ
อืม
รวดเร็วเรื่องต่างๆมีปัญหาหมดเพราะรัฐไม่เคยทำธุรกิจ
ครับ อะฮะ
ที่ผ่านมาเพราะไม่เคยทำธุรกิจไปเจรจากับเขาก็ นะที่บอกว่าเคยมีการเอามาล้อเลียนในสื่อที่บอกว่า
อืม
Good morning อย่างเงี้ย
อือฮึ
นะเขียนโทรส่งแฟกซ์ไปว่า
ครับ
Good morning อะไรต่างๆ
อืมอืม
คือแสดงมันสะท้อนว่ารัฐไม่เคยทำ ธุรกิจนะฮะแล้วบอกว่าต้องผ่านรัฐเท่านั้นบริษัทผ่านรัฐอันนี้ไม่ใช่เรื่อง
อืม ครับ
อันนี้ไม่จริงครับเพราะว่ากรณีไต้หวันนะฮะ
อืม อืม อืม
เขาใช้บริษัท Foxconn กับบริษัท เอ็น ที เอส ซึ่งเป็นบริษัทธุรกิจทางด้านพวกทำชิปทำเซมิคอนดักเตอร์
อืม อืม
รายใหญ่ของไต้หวันเป็นคนนำเข้ามาให้กับรัฐบาล
อะฮะครับ ครับ
สิบล้านโดส
อืม
ทำไมไต้หวันถึงให้เอกชนนำเข้าได้
ครับ
นะฮะนี่คือคำถามอันนี้สองว่า
เพราะว่า เออ
รัฐบาลเขมรเมื่อสักสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยกัมพูชาเอง
อือฮึ
ก็บอกว่า
ครับ
รัฐไม่ไม่ทันแล้วต้องให้เอกชนนำเข้าแล้ว หรือมาเลเซียเองก็บอกว่าเอกจะให้เอกชนนำเข้าก็เลยหลายประเทศให้เอกชนนำเข้านะฮะแต่ของเราเนี่ยปรากฏว่า
อืม ครับ อือฮึอือ
เอกชนเนี่ยนะที่เคยมีข่าวออกมาเนี่ยบอกว่าเขาขอมาห้าหกเดือนแล้ว
อืม อืม
แล้วปรากฏว่า เรื่องไปคาอยู่กับองค์การเภสัชแล้วตอนหลังก็มี
อืม
องค์การเภสัชก็มาแก้เกี้ยวว่า ยังสำนักงานอัยการนะฮะส่งสือไปแล้วยังไม่ร่างกฎหมายสำนักงานอัยการเขาออกมาตอบโต้ว่าหนังสือยังไม่ถึงเขา
อืม อืม อือฮึ อืม ครับ
แล้วก็ออกมาแก้เกี้ยวว่าเพิ่งส่งสือไป
อืม
นะฮะ
ครับเออ
แล้วผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนซึ่งไม่ได้ไม่ได้อยู่กับองค์การเภสัชนะ
เออ
หรือจะเกี่ยวข้องยังไงแล้วแต่ผมไม่ทราบแต่ว่าออกมาแก้ต่างว่า
ครับ อืม ครับ
ท่านก็บอกบอกว่าโอ้มันต้องมีการประชุมกันมีอะไรต่าง
เออ อืม อืม
คือ ต้องผ่านขั้นตอนอะไรต่างมากมายเพื่อความรอบคอบ มันกลายเป็นว่า
ครับ
เวลารัฐทำอะไรเนี่ยนะ มันมีขั้นตอนเยอะมาก นะฮะ
อืม
และในสุดพอขั้นตอนเยอะมีหลายหน่วยงานเข้ามาเนี่ย ปัญหาหนึ่งคือมันไม่มีเจ้าภาพ
ครับ
นะถ้า
อือฮึ
เราทำงานข่าวเราเคยติดตามข่าวมาสมัยก่อนเวลารอประชุมบางทีประชุมเสร็จก็จะหายไปเพราะว่า
อืม
ระบบราชการมีปัญหาหนึ่งถ้าหลายหน่วยงานแล้วมันหาเจ้าภาพไม่ได้
ครับ เออ
อ่าประชุมไปแล้วก็จบอันนี้คือปัญหาของระบบราชการ
อือฮึ ครับ
ไอ้ที่ผมคิดว่านี่คือปัญหาใหญ่แล้วก็มันความจริงปัญหาที่ผ่านมามันก็มีการพูดกันเยอะ
อืม
นะเรื่องการลงทุนเรื่องต่างๆที่เป็นอุปสรรคแต่ว่า ปัญหานั้นมันเป็นปัญหาที่ในความรู้สึกของชาวบ้านมันไกล
อือฮึ
แต่คราวนี้ปัญหาเรื่องของความเดือดร้อนของประชาชนเรื่องของประชาชนต้องเสียชีวิตเนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วก็เป็นปัญหาที่
อืม
ผ่านมาเรามักจะมองว่า นะฮะ รัฐบาลอย่างเดียว จริงๆรัฐบาลก็ส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งก็มาจากข้าราชการนี่แหละ
อือฮึ ครับ
แต่ว่าจริงแล้วปัญหาหนึ่งคือระบบราชการที่
อืม
ทำงานมีปัญหานะฮะในแง่ของทั้งกระบวนการขั้นตอนศักยภาพเมื่อกี้คุณสุปันบอกพูดถึงว่าทำไมไม่ให้ทำงานเสาร์อาทิตย์ผมว่าโชคดีแล้วที่รัฐบาลอยู่ที่ข้าราชการอยู่เสาร์อาทิตย์ครับทำเสาร์อาทิตย์ตัวยิ่งมั่วใหญ่เลย
ครับ อืม อา
นะคือผมว่าให้เวลา
<laughs> อือฮึ
คือคือมีมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเคยเล่าให้ฟังบอกว่าโชคดีประเทศไทยที่มีเสาร์อาทิตย์ถ้าอย่างนั้นนี่โอ้แย่เลยฮะ
เออ อือฮึ อืม
เพราะทุกวันนี้ห้าวันทำงานนี่ก็มั่วอยู่แล้วถ้ามีเจ็ดวันยิ่งมั่วใหญ่
อะฮะ
นะฮะ ครับซึ่งอันนี้ปัญหาหนึ่งอย่างเมื่อเช้าเนี่ยมันมีข่าวข่าวหนึ่ง อันนี้ก็เป็นการสะท้อนถึงปัญหาบริการคือคนไทยในเยอรมันเนี่ย
ครับ
เขาก็มีการรวบรวมเงินกันนะฮะเป็นข่าวในสื่อออนไลน์นะในมติชนออนไลน์ผมได้ข่าวมา
อืม ครับ เออ
บอกว่า รวบรวมเงินมาเพื่อจะเอาซื้อ ชุดตรวจโควิดที่เยอรมันซึ่งมันไม่แพงมันถูกมาก ส่งมาเพื่อจะให้บุคลากรทางการแพทย์นะฮะ
อืม ครับ เออ
ปรากฏว่าขอบริจาคไม่ได้เพราะติดขั้นตอนระเบียบราชการ
อ๋อ มันเป็นเวชภัณฑ์พี่ทวี
บอกมีหลายขั้นตอนมาก
เป็นเวชภัณฑ์
เวชภัณฑ์อ่าครับ
เออ คือมันติดล็อกหมด
ฮะ
จะทำอะไรเนี่ยติดล็อก
พอติดปั๊บ
เออ
นะ พอติดปั๊บเนี่ยครับเขาเลยใช้วิธีเอาเงินที่รวมได้เนี่ย
ครับ ครับ
เอามาให้คนไทยที่เมืองไทยซื้อ
อืม
ปรากฏเงินที่รวมได้เนี่ยคือเงินก้อนนี้ถ้าซื้อที่เยอรมันมันจะได้
ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ชุด
อืม
แต่พอเอาเงินก้อนนี้มาซื้อที่เมืองไทยเนี่ยปรากฏว่าเท่าไหร่ครับเหลืออยู่สองร้อยห้าสิบชุด
ครับ เฮ้ย ทำไมมันต่างกันฟ้ากับเหวอย่างงี้
มันหายไปพันห้าร้อย
ราคาบ้านเราจะสูงกว่าราคาบ้านเราจะ
เออ
ครับ
สูงกว่า
ด้วยเหตุอะไรเออ
ราคาบ้านเรามันสูงกว่ามันมีภาษีมันมีภาษีอะไรต่างๆไง
ครับ เฮ้ยวันนี้มันไม่ต้องมีภาษีแล้วใช่ไหม
ขนส่งภาษี
พี่ทวี คุณ คุณสุปัน เออ คุณจะเอามาทำไม
นี่โดยโดยหลักการมีโดยหลักการมีโดยหลักการมี
เออ คือก็ก็ออก
ผมนึกบอกไงว่านี่นี่คือกลไกที่มันมันยังยึดติดกรอบเดิมๆอยู่
ออก เออ ออกเป็นมติครม.ที่ยกเว้นเป็นกรณีพิเศษในสถานการณ์แบบนี้ ก็ในเมื่อทุกวันนี้ใช่ไหมพี่ทวีคุณสุปัน เรายังใช้แวต
ครับ
ที่ไม่เป็นไปตามกฎหมายเนี่ย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือตามพรบแวตเนี่ยมันคือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่เราก็ใช้มติครม.เรื่อยมาเนี่ยตั้งแต่ปี ปี สี่สิบ ที่ ที่เราเจอวิกฤตการณ์ เอ่อ เศรษฐกิจเนี่ย ก็ยก ก็ลดแวตลงมาที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จนกระทั่งคนเนี่ยคุ้นชินว่า อ๋อ แวตตามกฎหมายคือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั้งๆที่แวตตัวเลขตามกฎหมายคืออัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าผ่อนปลนมาตลอดเป็น สิบ สิบ ปีแล้วอ่ะ
อืม
ยังทำมาได้เลย แล้วทำไมในสถานการณ์เป็น เป็นตายขนาดนี้เนี่ย คุณยังจะขูดอีกเหรอ ภาษีอ่ะ เออ
คือเรื่องแวตนี่เป็นเรื่องของมันกระทบกับเสียงนะเสียงของ
ผมไม่เข้าใจ อือฮะ
กระทบกับฐานเสียงรัฐบาลนะฮะ
อืม
คือถ้าเกิดทำอะไรนี่เขาจะต้องมองถึงฐานเสียงปกติแล้วไม่ต้องขึ้นเป็น
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะในแง่กฎหมายที่
อืม
ที่ที่ที่ตกลงไว้นะฮะแต่ว่าขึ้นไม่ได้เพราะว่าปัญหากระทบกับฐานเสียงรัฐบาลไหนขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มเมื่อไหร่เนี่ยเจ๊งทันทีรัฐบาลเจ๊งนะฮะแต่อย่างนี้ที่ว่ายกเลิกเนี่ยคือกรณีของวัคซีนที่อาจารย์ลอยมาพูดถึงว่านำเข้าวัคซีนแล้วต้องเสียภาษีใช่ไหมฮะ
ครับใช่ อืม อืม ครับ อืม ครับ
ผมเข้าใจว่าแล้วก็ออกมาแก้เกี้ยวกันบอกว่าเราไม่เก็บภาษีจริงๆมันมี
ครับ อืม ครับ
ที่อาจารย์ลอยพูดเนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นเรื่องที่มันมีมาตรฐานมาอยู่แล้วว่าต้องเก็บ
อืม ครับ
ยังไม่ยกเลิกแต่พออาจารย์ลอยออกมาพูดทางนี้ก็ออกมาแก้เกี้ยวแล้วบอกว่าเราไม่เก็บ
เออ ครับ อืม
ยกเลิกไปอะไรต่าง
อืม
แต่อันนี้มันไม่ใช่วัคซีนนะฮะปรากฏว่านี้ในข่าวที่เขาบอกว่าเนี่ยตกลงเงินที่นั่นมาเนี่ยซื้อได้แค่สองร้อยห้าสิบชุดแต่ถ้าซื้อจากเยอรมันส่งเข้ามาเนี่ยได้
อะฮะ ครับเออ โอ้โฮ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
อืม
ชุดมันหายไป หนึ่งพันห้าร้อย
ครับ
ชุด
เออ
นี่คือระเบียบขั้นตอน
โอ้โฮ
นะฮะ
ครับเออ
เมื่อกี้คุณสุปันพูดถึงเรื่องส่วนตัวที่ที่เจอกับตัวเองบนพิการเนี่ยเมื่อสักอาทิตย์
อือฮึ
ก่อนนะ
อะฮะ
เกือบสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยแถวบ้านก็มีซอยห่างสักสักกิโลนึงก็มีผู้ป่วยโควิด
ครับ อืม ครับ
ซึ่งเป็นแรงงานต่างชาติแรงงานต่างด้าว
ครับ เออ อะฮะ
แล้วปรากฏว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดโควิดนะฮะ
อืม
ตรวจรอบแรกเนี่ยโหสามคนนะฮะ
อือฮึ
ติดได้ห้าสิบหกรอบสองนี่ตรวจไม่ทราบตรวจกี่คนติดสิบสิบกว่าคน
อืม ครับ
นี่มันมีข่าวออกมาว่าแถวบ้านเนี่ยมันมีร้านค้าอยู่ร้านก็มีคนก็อาจจะแบบว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงอาจจะไม่ติดแต่อยู่กลุ่มเสี่ยงเนี่ยซึ่งเป็นคนต่างด้าวเนี่ยออกมาทำงานที่ร้านนี้
อือฮึ อืม ครับ
นี่คนทั้งซอยก็กลัวกันใหญ่นะฮะกลัวกันใหญ่
เออ
นะ ก็มีคนติดต่อไปที่สำนักงานเขต นะ
ครับ
ที่ผมฟังเขาเล่ามานะ
อืม ครับ
เขาบอกเขาติดต่อไปหน่วยงานตั้งแต่ตอนแรกเขาเข้าใจว่าหน่วยงานเนี่ยเขารู้มาว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบคือสิ่งแวดล้อม
อืม อะฮะ
และสุขภาพนะฮะ
ครับ
พอติดต่อไปทางนี้ก็บอกว่าไม่เกี่ยวกับเขาอ่า
อืม อืม
ต้องไปเทศกิจอ่าเพราะร้านนี้อยู่ติดถนนอ่าร้านนี้ติดถนน
<chuckles> เอา เออ
เทศกิจก็โยนมาไม่เกี่ยวกับผมผมไม่รู้เรื่องเพราะไม่ได้เรื่องปัญหาสุขภาพไม่ใช่ปัญหาเรื่องกีดขวาง
อะฮะ อืม อืม
โทรไปสี่ห้ารอบเขาบอกว่าครึ่งวัน
อืม อืม
นะฮะไม่ไม่ได้เรื่อง นะฮะ
ครับ
แจ้งตำรวจนะฮะแจ้งตำรวจตำรวจก็แค่ไปดูบอกว่าไปถามเขาแล้วเขาบอกว่าไม่มีเอิญคนต่างชาติต่างด้าวคนนั้นน่ะขับรถไปส่งของนี่ผมที่ฟังเขาเล่านะก็เลยตำรวจพอเห็นไม่มีก็ก็บอกว่าไม่มีอะไรเงี้ยคือนี่คือคือปัญหาของราชการเนี่ยการโยนกันไปโยนกันมา
อืม ครับ อืม ครับ ครับ อืม อืม
แรงต่างการที่พยายามไม่ทำงานเรื่องต่างเนี่ย
อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่แบบนี่ในสถานการณ์ที่วิกฤตนะฮะเราจะเห็นระบบราชการเราอย่างนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ อืม ครับ
ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่คือความสูญเสียส่วนหนึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะสูญเสีย
อืม อือฮึ
จากนโยบายรัฐบาลก็ตามจากการทำงานของ
อืม
รัฐบาลก็ตามแต่ส่วนหนึ่งมันมาจากระบบราชการที่ ไม่ทันสถานการณ์เกิดจากความล่าช้าอะไรต่างๆนะฮะ
อืม ครับ
ซึ่งผมคิดว่าเนี่ยมันคงต้องถึงเวลาเนี่ยที่ต้องมานั่งทบทวน นะไม่เฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโควิด
อืม
ปัญหาเมืองไทยหลายอย่างเนี่ยที่ กฎหมายบ้านเราที่มันล้าสมัยแล้วมันจะทำให้ประเทศเนี่ย ล้าหลังนะฮะรอบนี้ผม
อืม
ขอแค่นี้ก่อนนะฮะ